อุ้ย อุ้ย โอ้ยจะตายจะตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 อ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บจริงๆ อย่ากระโดดอย่ากระโดดดิตอบ ตอบบ้างดิเออ เออ ไม่ต้องขึ้นมาไอ้หนุ่ม ใครมันขึ้นมาโอ้ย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  โอ้ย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  ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ อือ เออลงไปหมดนั่นแหละ มือว่าเอื้อมไม่ถึงด้วย เออไอตัวนี้ไว้ได้ไงวะเนี่ย อืมอืม เออคานลงมา คานลงมาเร็วมามา เออ ไม่มาลงมาใช่ไหม อืมฉลาดจริงๆฉลาดเยอะนะเราอะฮะฉลาดเยอะก็โดนอย่างนี้ อืม อือฮึ อยากรู้จริงๆจะเป็นยังไงเอาเอออ่ะคามาดิเออ เอ๊ะ ฉลาดได้จริงผม แค่นี้ผมก็รอดแล้ว ปิดไว้เลย อะไรอีกแล้วเนี่ย เยอะด้วยเยอะซะด้วยเยอะเกิน โอ้ยอะไรกันเนี่ยเออเออเออโอ้ยโอ้ย โอ้ยเล็กเล็กผมไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยคุณโอ้ยทำไมมันเยอะเกินจะตายก็ตาย ไปปิดรูกันก่อนอุ้ย อืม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  อุ้ยจะตายเองเลย อุ้ยเออ ไม่ไหวแล้วเอ้ย อุ้ย อีอีอีอืม อืม อืมโอเค ปิดเอาไว้เลย อย่าออกมาเลย อยู่งั้นแหละ ไม่ต้องมาทำอะไรที่นี่อีกแล้ว ไม่อยากต้องเจอ อืม ผมไม่อยากเจอมันเลยซ้ำโอ้โอ้ มาก็เจอเลย โอ้โห เจอกันจริงๆนะครับเนี่ย โอ้ยมาดิ มาดิอีมาจากไหนไม่รู้ ไม่รู้ที่ไหนเออ มาจากไหนครับเนี่ย อืม อืม โอ้รู้ละ จะหนึ่งหนึ่งกับผมมันหรือ เออเออเออ อ้ายผมแทบจะไม่ได้พูดอะไรเลยครับทุกคนจริงอะไรผมขอโทษที่ไม่ได้พูดนะครับ แต่ผมก็จริงจังในการต่อสู้มากเลยตอนนี้ โอ้โอ้ มามาทีนี้ป้อมผมโกงเก่งขึ้นเยอะเลย อืมเออโคตรแบบแม่นเลย เอาล่ะเป็นไงบ้างภาษาผม ทีนี้มันก็ เก็บจุดทุกจุดแล้วนะ จุดแบบมุมๆอ่ะ กระโดดอีกดิ อ่ะแน่กระโดดมาเลยเออเดี๋ยวตบหัวเป้งไหมเอาไหมสักแม่สักนัดสักนัดเลยไหมเออสำหรับคนที่อยากให้ตบหัวมันเน้นๆนะ ผมแบบผมว่าดูดูนี่เออ เออกบกระโดดมาเลย เออมันไส้มันจริงๆนะ อย่าขุดเลยครับให้เป็นอย่างนี้ ใครอีกแล้วเนี่ย ตัวเดินเดินมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้ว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 เออฮะอีกแล้วเหรอ กระโดดจริงๆนะกระโดดเก่งๆ เก่งอย่างนี้ไปกีฬากันเลยไหมไปเล่นกีฬาเลยไหม ไม่ไหวละ โอ๊ยโอ๊ยอ้าโอ๊ย มาดิไม่ไหวละ ตายดีกว่าเออเออเออไก่ตะบี้เออเออสโลเนี่ยก็มา อืม เอาไปผู้ช่วย
มันไม่ช่วยแล้ว
ไปช่วยช่วยทำแบบนี้ได้ไหม เออแบบนี้ดีกว่าผู้ช่วย เออ
ช่วยสร้างป้อม
โอ้จะทำยังไงดีอ่ะเอาไปได้ไปได้ เอาล่ะผมจะ หามุมเหลี่ยมๆเอาแล้วกันนะ สบินี้อาจจะไม่ฉลาดเท่าไหร่
เฮ้ย มันขึ้นมาได้ไง
เออมันขึ้นมาได้ไงวะเออ เออออกมาเออมันกระโดดได้ผู้ช่วยมันฉลาดพวกเนี้ยฉลาดโคตรเลย ผมเอาจริงนะมันโคตรจะฉลาดเลยอ่ะจริงๆฉลาดเกินมันคือมากระโดดเลยเอา อย่างนี้ก็ไหวนะเออโอเค เอาล่ะ
สร้างผู้ช่วยมันเข้าไม่ได้
ไม่รู้อะ เอาละทีนี้เราก็ตีมันได้ใช่ไหม เออทีนี้ก็ตีมันได้แล้วเออฟรีคิวก็ฟรีฟรีโอ้ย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 ตบตบแรงเลยอ่ะโอ้ยแรงจังไม่ไม่มีไม่ไม่นุ่มนวลเลยอ่ะ โอ้ยผมเกลียดตรงนี้เกลียดตรงเมื่อกี้มัน แหลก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 โคตรจะแหลกเลย โอ้ตั้งอะไรผมอีกแล้ว อะไรอีกแล้วเนี่ย อีกแล้ว อะไรอีกแล้วของเองอะอะ บ้านนะว่าบ้านผมก็บ้านผมจะเข้ามาทำไมครับเนี่ย
คุณดูนะ ดูนะมันเข้าไม่ได้
อืม มันต้องไม่มีตรงไหนจะไปเข้ามาได้นี่แน่ ตรงนี้เหรอ
ดู
มันเก่งขนาดนั้นเชียวเดือดบนนี้ได้
แต่มันเข้ามาไม่ได้
อุ้ย อืมตรงนี้อะไรอย่างนี้ดีกว่าเป็นหินมันคงไม่ก่อหินไม่ได้แล้วนะหินอาจจะแหลมแหลม
ดู ดูไม่ดู
มันไม่มันมันไม่มันมันมันไม่หาผมอย่างเดียวไม่หาผู้ช่วยบ้างเลยเหรอ มึงไปหาผู้ช่วยกันเถอะโอ๊ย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 เอาไปดิเอาไปอ้าอ้าฉันไม่เกินเออเออ
<laughs>